อ่ะเราเข้า head to head เลยไหม head to head เรา คงไล่เอาที่31แล้วกันเพราะว่า32เนี่ยผมก็ยังการันตีว่ารอด ถึงนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็ยังการันตีว่ารอดเพราะว่าโปรแกรมมันยังมีตัดกันเองด้วยไงคือไอ้การตัดกันเองเนี่ย ต่อให้มันเป็น
32ตอนนี้ก็ไม่แน่นะ
มันไม่แน่ตามที่
ใช่ไหม
บอกคือว่าตามทฤษฎีปฏิบัติมันยังเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดเรามาไล่ดูจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
32ผม ว่าก็ยังปลอดภัยอยู่อ่ะ
เพราะมันเหลืออีกสองเกม
มาเลย2เกมไงพี่เรามาดูกันหน่อยนะครับ ดูไล่ตั้งแต่อันดับที่เป็น31นะ31คะแนนอย่างอุทัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วอุทัยนี่คือรอดเลยนะครับลอยไปเรียบร้อยขึ้นไปอันดับ7แล้วด้วย
อืม
ก็ถ้าเหลือกันจริงๆก็คงจะมาเริ่มที่ประจวบ อันดับ12แล้วต่อลำพูน
อืม
13แล้วต่อชลบุรี14ต่อตราด15โปลิศเทโรจบไปเรียบร้อย ก็ดูที่พีทีประจวบ31แต้มจาก28นัดเหลือ2เกมมี6คะแนนให้เก็บ ถ้าเก็บได้หมดก็37ซึ่งอันนี้ไม่ต้องไปคุยกันจริงๆเก็บอีก2แต้มเป็น33ผมว่าก็รอดแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยถูกไหมต้องไปลุ้นเกมสุดท้าย
หรือถ้าชนะ 18ก็จบเลย
ชนะ ก็จบเลยนะครับชนะก็เป็น 34ดังนั้นเนี่ย2เกมนี้ถามว่าเจอคู่แข่งที่มีลุ้นอะไรไหม
ใช่ใช่ ไม่มีแล้ว
ผมว่าทั้ง2ทีมเนี่ย ผมว่าเขาลองผู้เล่นแล้ว
ถูกต้อง
ราชบุรีเนี่ยชัดเจนว่าถ้าเกิดผ่านเกมใหญ่ไปแล้วเนี่ย ผมว่ามันชัดตั้งแต่เขายกเลิกสัญญานักเตะ
อืมอืมอืม
บางคนที่คิดว่าไม่ได้ไปต่อแล้วเพราะว่าแน่นอนมันก็ลดค่าใช้จ่ายเคลียร์กันด้วยนักเตะคนนั้นก็ไปหาทีมใหม่ได้เลยนะครับเมื่อมีสัญญาใหม่เข้ามาจะได้จบกันไปไม่ต้องมายืดเยื้อรอกันและเขาก็ได้ลองตัวใหม่
อ่าใช่ใช่
แล้วตอนนี้ราชบุรี ทีมที่การันตีว่ารอดแล้วเนี่ยเขาปิดดีลนักเตะหมดแล้วนะพี่
อ่า
เขารู้แล้วว่าเขาจะได้ใครมาเขารู้แล้วว่าเขาจะเสียใครไปฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเห็นว่านัดที่เหลืออยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ส่งบางคนลงก็ได้เขาอาจจะลองตัวอื่นมา
อืมเข้าใจเข้าใจ ลองผู้เล่นใหม่เลย
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งมันไม่ผิดอยู่แล้ว
ไม่ผิดครับเพราะว่ารอดไปแล้ว
อืม
ส่วนทั้งเชียงรายเองเนี่ยผมว่าเชียงรายก็คิดไม่ต่างกัน
ใช่ใช่
เพราะเชียงรายตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยตัวเด็กๆที่เขาเอามาในเลข2เนี่ย มันจะเป็นกำลังหลัก เพราะว่าเชียงราย ไม่ได้มีเงินที่จะไปเซ็นสัญญานักเตะหรอก
อืม
อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับซึ่งคุณฮั่นเขาก็เข้าใจแล้วแฟนบอลเชียงรายก็เข้าใจคือมันก็เป็นลักษณะคือต้องไปหยิบยืมเขามาแล้วก็เอามาทำซึ่ง ที่ผ่านมาที่เชียงรายมันขาดตอนเนี่ยเพราะเรื่องนี้แหละ เพราะว่ามันมีงบประมาณเนี่ย มันก็จะเซ็นนักเตะยาวๆมาสร้างได้ทำได้แต่พอเสร็จปุ๊บเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมเอามันก็ถึงเวลาจบฤดูกาลก็
อืมอืม
เอาคืนเข้าไปบางทีเล็กเดียวมีเซ็นสัญญาไว้ด้วยว่าถ้านักเตะคนนั้นชัวร์ฟอร์มดีสโมสรจะเรียกกลับก็ต้องเอากลับระหว่างทางทั้ง2เกมนี้เนี่ยผมว่าประจวบ อย่างขี้เหร่เลยนะ ผมว่า2คะแนนไม่ยากและผมเชื่อได้ว่า
อืม
เกม18พฤษภาเนี่ยเขามองถึง 3 แต้ม
อาจจะเป็นสามใช่ใช่ใช่
ในบ้านเลยนะครับเขาไม่อยากไปยืดเยื้อแล้ว
ใช่
จริงๆเขาอยากจบตั้งแต่เกมชลบุรีแล้วแต่เขาดันพลาด
อืมอืมอืม
เขาดันไปพลาดก่อนนะครับก็ยังดีที่ ได้แต้มไม่ต้องการ ฉะนั้นของประจวบเนี่ยถ้าผมมองอ่ะดูเลยนะ สมมุติว่า ถ้าประจวบจบแค่31นะพี่โย่ง31จะต้องวัดกับใครนะตอนนี้ วัดเรดโซนแล้วกัน วัดกับทางชลบุรีแล้วก็ตราด วัดกับชลบุรีก็ชัดเจนว่าประจวบดีกว่า
ใช่
ฉะนั้นก็ต้องไปนั่งตั้งคำถามว่าอะไรไหม ว่าถ้าประจวบ พลาดจบ31เนี่ยชลบุรีจะชนะ ให้แต้ม ถึงได้จริงไหมนั่นคือ1กับ2คือแซงไหมซึ่งในแต้มของ ชลบุรีคือเต็มสุด2เกมถ้าชนะรวดจะเป็น33คำตอบคือแซงได้นะครับแต่ถ้าเกิดแซงไม่ได้เนี่ยแล้วแต้มเท่ากันประจวบก็ยังเหนือกว่าชลบุรีต้อง
33
head to head อีกหนึ่งทีมคือตราดที่ยังไม่ได้ตกนะตอนนี้นะครับ ลุ้นสัปดาห์นี้ head to head เท่ากันวัดประตูได้เสียประตูได้เสีย ดูตารางคะแนน ก็
ประจวบดีกว่า
ประจวบดีกว่าครับแค่เปิดให้ดูเป็นหลักฐานแล้วกันตารางคะแนนโดยรวม
อืม
นะครับ เนี่ยตอนนี้ประจวบติดลบอยู่4ขณะที่ตราดติดลบ
อืมใช่ใช่
23มันก็จบในตัวของอยู่แล้วฉะนั้นกลับไปที่ฝั่งของประจวบถ้าเป็นเรื่องของ head to head ประจวบต้องการขี้เหร่สุดคือ2คะแนนใน2เกมหรือ3คะแนนใน2เกม ก็เพียงพอ
ใช่
อยากเหนื่อยแบบไหนอยากเหนื่อยถึงเกมสุดท้าย ก็เสมอเชียงรายนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากเหนื่อยเลยก็ชนะเชียงรายจบนี่คือประจวบอันดับ13ครับ13เป็นลำพูนวอริเออร์ นะครับที่ตกลงมา
อืม
ลำพูนเนี่ย31คะแนนเท่ากับทาง ประจวบ2เกมดันเจอทีมในกลุ่ม ที่ต้องหนีตกชั้น
อืมใช่
นะครับ ซึ่งวัดกับตราดเลยและ สุดสัปดาห์นี้ รู้แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแค่ตราดเสมอเนี่ยตราดก็ตกนะ แค่เสมอก็ตกแล้วนะครับ
ตกแล้วตกแล้วเสมอตก
ฉะนั้นถ้าเกิดเสมอก็ตกแล้วเนี่ย ถ้าลำพูนดันพลาดเสมอกับตราด ลำพูนก็แค่มาลุ้นกับทางชลบุรี ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มาลุ้นกับชลบุรีดู head to head ระหว่างลำพูนกับชลบุรีปรากฏว่า head to head เท่ากัน
ลำพูน ดีกว่า เท่ากัน
นะครับ ก็จะพิจารณาลูกได้เสีย ลูกได้เสียไปดูซิไปดูหน่อย สมมุติในกรณีที่ชลบุรีจบ31คะแนนนะครับซึ่งรู้สึกว่าตาม ตารางคะแนนรู้สึกชลบุรีจะจบ31คะแนน
โอ้โห
จบได้มี4แต้มถ้า
ลำพูนเหนือกว่า
จบนี้ลำพูนเหนือกว่าชลบุรีก็ตกชั้นนะครับดังนั้นสถานการณ์ของลำพูนก็บอกเลยว่า
เหนือกว่าชลบุรี9 ลูกอ่ะ
เหนือกว่าชลบุรี9ลูกนะครับ ในกรณีที่ต้องมาดูเรื่องของประตูได้เสียบอลเฮดทูเฮดกินกันไม่ลง
อืม
ฉะนั้นสถานการณ์เนี้ยที่แฟนๆลำพูนถามหาว่า จะรอดไหม ผมก็ยังมองว่า ลำพูน
โอกาสรอดมีเยอะ
โอกาสรอดก็ยังมีเยอะครับก็ยังมีเยอะถ้าเรามองรายละเอียดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเราพูดกันลอยๆแล้วไม่ได้ทำตารางมาให้ดูเนี่ยมันเห็นแล้วมันก็ยังป่วนอยู่เอาเป็นว่าไม่ต้องคิดเยอะเลย โจทย์ให้ดีที่สุดคือชนะตราด ส่งตราดตกชั้นตัวเองรอดในสมบูรณ์34คะแนนหรือแย่สุดคือเสมอ
อืม
ซึ่งถามว่า ในบ้านนัดสุดท้ายของคุณเนี่ยคุณพลาดมหันต์มากนะที่คุณแพ้คาบ้านให้กับอุทัยดังนั้นเกมเยือนที่คุณไม่เหลือแล้วเนี่ย
อืมนั่นคือเกมที่สำคัญ
แฟนบอลลำพูนก็ต้องไปเชียร์กันเยอะครับ ไปเชียร์เกมตราดนี่แหละนะครับถ้าไม่อยากไปถึงสุโขทัยในเกมสุดท้ายเกมตราดต้องจบที่3คะแนนเท่านั้น
แต่ถ้าโดนตาดนี่มันเลยนะ
โอ้ถ้าโดนตราดมันเลยนะครับถ้าโดนตราดเนี่ยมันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าโดนตราดเนี่ย โอกาสของทางลำพูนเองก็ต้องไปถามว่า ทีมที่ลำพูนต้องวัด head to head คือใครถ้าต้องวัดกับ สุโขทัยเหรอ ดูซิ
ก็มีนัดสุดท้ายใช่ไหม
ถ้าวัดกับสุโขทัยนัดสุดท้าย <coughs> เลกแรกอย่างนี้แบบนี้บันเทิงเพราะเลกแรกคุณดันแพ้สุโขทัยคาบ้าน
อืมบันเทิง
ดังนั้นบีบเลยนะ บีบเลยว่าคุณต้องชนะ
ใช่
ชนะคืนก่อนชนะด้วย ผลต่างเท่าเดิมก็ได้
อืมถูกต้อง
นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูลูกได้เสีย ไปดูลูกได้เสียในตารางคะแนนระหว่างลำพูนกับสุโขทัย ลองเทียบกันดู -19 กับ -5 ถ้าเป็นสถานการณ์นี้ลำพูนก็ยังโอเคคือลำพูนยังมีข้อดีคือเสียประตูน้อยในระหว่างฤดูกาลคราวนี้กลับไปครับ
อืม
อีกหนึ่งทีม <coughs> ถ้าลำพูนต้องวัดกับ ประจวบใช่ไหมอีกสักหนึ่งทีมแล้วกัน
อืม
ซึ่งดูจากคะแนนแล้วเนี่ยวัดกับประจวบ
เท่ากัน
ดีกว่า
เขาเรทีเวเขาไม่นับนี่นะ
อะไรนะ
นับ ประตูด้วยใช่ไหม
คือเขานับผลชนะเขานับใช่ไหมเสร็จปุ๊บนะแล้วเขาก็นับประตูไง
อ่า มาดูอ่าโอเค
นับประตูสกอร์รวมอ่ะ นะครับนับประตูสกอร์รวม ซึ่งสกอร์รวมออกมาอย่างเงี้ยมันกลายว่าประจวบดีกว่า
จบดีกว่า
เพราะมันจบที่ 3-2 ไง สกอร์รวมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าลำพูนต้องระวังในกรณีที่พลาดกับตราดได้แค่แต้มหนึ่งจะขึ้นเป็น
อืม
32 ต้องระวังใครพิเศษก็ต้องระวังประจวบ
ใช่
ถูกไหมต้องระวังประจวบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าต้องระวังประจวบไหมสมมติประจวบเขาไปเก็บ เชียงรายเขาก็ลอยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาฉะนั้นลำพูนเองต้องโฟกัสใคร
ถูกก็ลอยแล้วใช่ใช่
โฟกัสสุโขทัยกับชลบุรี
คือ เกมประจวบมันเนี้ยไอ้เกมประจวบเจอง่ายกว่า
ใช่
ถูกไหม
คือประจวบเขาไม่ได้มีผลอะไรใครเขาไปยุ่งกับตัวของเขาเองเท่านั้นเองนะครับถ้าเขาไม่ชนะเขาถึงจะลงมาคลุกกันตรงนี้ฉะนั้นลำพูนที่ต้องระวังคือชี้ไปเลยคือระวัง
เออถูกต้องถูกต้อง อืม อืม
สุโขทัยกับชลบุรี ซึ่ง ถามว่าสถานการณ์ตรงนี้ คุณเล่น วันที่18พฤษภา ชลบุรีก็ต้องเจอกับเมืองทอง
อืมใช่
และชลบุรีโจทย์คืออะไรบังคับชนะไม่ง่ายครับถ้าชลบุรีแค่ไม่ชนะ
ตก
จบตกจบแล้วจบแล้วนะครับ
ตกเลยใช่
ไปต่อครับอันดับที่14ชลบุรี
อืม
นี่ครับ ชลบุรีเนี่ยตอนนี้27คะแนนแต้มสูงสุดของชลบุรีคือ33นะถ้าเก็บ6คะแนนเต็มในการเยือนเมืองทองแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับตราด
อืม
เราคุยกันสัปดาห์ก่อนบอกว่าตอนนี้ ถ้าชลบุรีนับ3คะแนนรอคือนับกับตราดแต่เกมล่าสุดที่เห็นหรือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็นับกับตราดไม่ได้ถูกไหมสถานการณ์มันแย่ถึงขนาดที่
อืม
มองเกมณปัจจุบันกับทางเมืองทองต้อง3คะแนนเท่านั้น พอนับ3คะแนนขึ้นแท่น30ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีแต่ลุ้นเกมสุดท้าย ถ้าชนะเมืองทองได้โมเมนตัมเหวี่ยงกลับมาก็ไม่แน่นะถูกไหมพี่ก็ไม่แน่นะครับ
ใช่ใช่
คราวนี้ถ้าดูว่า สมมุติเลยนะครับ เอาสถานการณ์แบบ33เนี่ยเราไม่คุยกันเพราะ33มันรอดถูกไหมเราเอา31ดีกว่า31ของชลบุรีคือ
ชนะแล้วก็เสมอ
ชนะเสมอจะเกิดขึ้นกับเกมของเมืองทองหรือกับตราดอะไรว่าไปถ้าจบ31
ใครก็ได้หมด
คือคุณชนะ2เกมคุณต้องลุ้นให้ลำพูน
โดนหมดเลย
โดนหมดเลยคือ31มีใครอีกประจวบ แพ้หมดเลยเป็น31คราวนี้มาดูลำพูนก่อน head to head เท่ากันดูลูกได้เสีย แพ้ลำพูนนะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วถูกไหม
อืม
ตกชั้นอยู่ดีไปดูกับ ประจวบ กลายเป็น head to head คุณ
เฮสู้เขาไม่ได้
เป็นรองอีก ตกอีก ใช่ปะล่ะ
ต้องชนะอย่างเดียว
คือคุณต้องชนะ6คะแนน
อืม
ชนะรวด2เกมถ้าคุณจบ31ตกอยู่ดีครับ ฉะนั้นที่เราบอกไงว่ามันไปไม่ได้หรอกถ้านัดหน้าคุณไป3คะแนน เพราะอะไรเปล่าเพราะถ้าคุณเสมอแต้มคุณมันจบ31คุณตกชั้น
มีทางเดียวต้องไปนู่นอ่ะ ต้องไปว่ากับสุโขทัย
สุโขทัยก็ลอยไปแล้วไง
สุโขทัยมัน3-2
โอ้พี่
ชลบุรีชนะหมด3-3
ก็ได้แต่ว่า
ใช่ไหมสุโขทัยต้องไอ้นี่แต่ถ้าสุโขทัยชนะด้านหน้าจบ
ก็จบเหมือนกัน
ถ้าสุโขทัยชนะด้านหน้า
คือตอนนี้แน่นอนแหละในทางที่เรากำลังบอกว่ามันเป็นไปได้ไม่ผิดเลยนะที่พี่โยงทักท้วงหรือแฟนบอลบอกว่าสุโขทัยยังไม่รอด
ใช่ใช่
ผมก็บอกว่า 32 เนี่ยมันยังไม่รอดนะตรงนี้แต่ตามทฤษฎีของลีกอ่ะ16ทีมส่วนใหญ่32อ่ะมันจะรอดมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละแต่สิ่งสำคัญคือคำถามมันโยนกลับมาที่อะไรคุณไม่ต้องไปสนใจทีมอื่นเขาวันนี้ชลบุรีคุณสนใจตัวเองก่อน
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง อืม
ว่าคุณชนะได้จริงหรือเปล่าในเกมต่อไปเพราะโจทย์คุณมันบังคับแล้ว
เกมหน้าเนี่ยชลบุรีรู้เลย
รู้เลยครับ
เกมหน้าเนี่ยรู้เลย
ชลบุรี4คะแนนไม่ได้ต้อง6คะแนนเท่านั้นและต้อง 6คะแนนโดยที่
ต้องถาม
ถ้าชนะ เมืองทองปุ๊บคุณต้องไปลุ้น สุโขทัยลุ้น
อืม
ลำพูนลุ้นประจวบ
ด้านหน้าสุโขทัยชนะก็รอดเลย
ให้แพ้หมด ก็รอดเลยไง
รอดโดยแบบปริยายเลยนะ
ใช่ถูกต้องนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เหนื่อยมากๆสำหรับฉลามชลนะครับ อีกหนึ่งทีมคือตราดตราดได้พูดเอาแบบเล็กๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตราดเองเนี่ยคือณตอนนี้คือ เป็นว่าขออนุญาตแล้วกันนะคือเหลือแต่ถอดสายออกซิเจนอ่ะ
อืมอืม
คืออาการมันโคม่าสุดๆแล้วแหละ ครับแต่ว่าก็ยังได้ยื้ออยู่เพราะลำพูนเองเขาดันไม่มีคะแนนในเกม แมตช์ที่เพิ่งจะจบไปนั่นหมายความว่าเจอกันโดยตรงก็ไม่ต้องคิดอะไรนะครับใส่เต็มที่ไปเลย ซึ่งทางลำพูนเองเนี่ยเขาก็คงไม่อยากพลาดเพราะลำพูนเขาเก็บอีกแต้มนึงเขาก็หยุดแต้มของตราดด้วยตราดก็ไม่รอด
ใช่
ถูกไหมก็อีกสักคะแนนนึงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแล้วเล็กแรกผลงานเขา
อืม
ก็ชนะ 5-1 นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
นี่คือสถานการณ์นะครับของการลุ้นหนีตกชั้นส่วนโปลิศเทโรก็จบไปเรียบร้อยในสัปดาห์นี้นะครับ ยังไงก็ไล่ไม่ทัน2เกมที่เหลือก็
อืม
น่าจะมองถึงการเตรียมในไทยลีก2ผู้เล่น
อืมใช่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 
นะครับใครจะยังอยู่บ้างอะไรก็ว่ากันไปแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเวทีให้ทั้งแบงคอกแล้วก็ทาง BG ได้ทำผลงานด้วยถ้าว่าตามหลักนะครับ